ดวงประจำวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันจันทร์ การเงิน แม้จะมีรายจ่ายมาก แต่ยังดีที่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ จะให้ปลอดภัยไร้กังวล ขอแนะนำให้กันเงินสำรองเงินไว้ ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่น รู้ใจกันทุกเรื่อง ยิ่งคู่ไหนที่รักกันใหม่ๆ ยิ่งหวานฉ่ำกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า คนโสด เข้าใจว่าเรื่องของความรัก เราก็ต้องตั้งสเปคไว้ แต่ถ้าคาดหวังกับความรักให้น้อยลง จะมีโอกาสพบรักแท้ง่ายกว่าที่คิด การงาน แม้ว่างานจะหนักจะเหนื่อย แต่ความพยายามที่ผ่านมาเริ่มเห็นผล มีโอกาสประสบความสำเร็จจากโครงการเดิมๆ ที่ค่อยๆ ก่อร่างสร้างมานาน